สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแม่พร สุขุสุคนเนาะจ้า ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนอินทผลัมแม่พรจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้า แม่พรจะได้มาเก็บผักหวานจ้ะ เก็บผักหวานไปแกงเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักหวานไปแกงใส่ปลาใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดเนาะ ใส่เห็ดบดนำ แม่พรก็เก็บไปแน่แล้วล่ะจ้ะ แต่ก็ยังยอดยังปงบ่บ่ยาวหลายแม่พรก็เลยเก็บเอาพอดีได้แกงนั่นแหละจ้ะ ยอดพอดีเก็บกว่าต้นนี้ วันสิพามาเก็บต้นนี้เนาะจ้ะ ยอดงามงาม ยอดใหญ่ยอดงาม รถก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตามพี่พรพามาเก็บ ต้นนี้ก่อนเนาะจ้ะ เก็บง่ายๆเก็บผักหวาน วิธีเก็บกะ ต้นนี้ไม่พอรูดใบหมดต้นเลย จ้ะ หักลงข้างล่างจ้ะ พรสะอ่อน ต้นนี้ต้นบัวใหญ่อายุได้ เจ็ดปีได้ พรจะเก็บหมดทุกยอดเลยค่ะ เพราะว่า อันนี้คือสุดแรกเนาะรอบแรก พอเก็บหมดกับ เก็บรอบสองอีกก็ประมาณ ยี่สิบมื้อ สิได้โป่งใหม่เนาะ ยี่สิบมื้อโป่งใหม่ เก็บหลายรอบหลายกะ ต้นกะชะงักการเจริญเติบโตนะจ๊ะ ต้นก็สิเก็บแค่สามรอบต้นหนึ่ง สามรอบพอ ว่ายอดสีเหลือง ปีนี้สิแตกยอดหลายต้นนี้ ยอดใหญ่ๆแบบนั้นแม่พรสิเก็บไว้เนาะจ้ะไว้ให้เป็นทรงพุ่ม แตกขยายขยายก่อขยายต้นเนาะจ้ะเนาะ แม่พรสิเก็บเอาแต่ขินแขนง มันดีตอนนี้เลยพี่น้องเพื่อนๆ ตอนที่ได้เก็บ เก็บยอดนี่นะจ๊ะ พรก็ใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยจุลินทรีย์ แต่พรไม่ได้ฉีดพ่นทั้งใบนะแต่พรก็หว่านทุกอย่างเลยหว่านทั้งปุ๋ยเคมีทั้งหว่านปุ๋ย คอกนะ ปุ๋ยเคมีแม่พรก็หว่านคือกัน แต่แม่พรสิหว่านหน้าฝน หว่านก็หว่าน ปริมาณที่หน่อยนะจ๊ะ ใส่สูตรเสมอนั่นนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวปุ๋ย แต่ปีนี้ไปพรใส่ไอ้ กากมันเด้อจ้ะเด้อไปพรใส่กากมันไปพรซื้อมาแล้ว เพิ่นก็ทยอยใส่แน่แล้ว ใส่ตลอดจ้ะ ว่างไปพรก็ใส่ แต่มีน้อยหลายก็เก็บไว้ก่อนจ้ะ แม่พรลองแกงซิมเธอหนึ่งแล้วจ้ะ แม่พรลงคลิปกินเธอหนึ่งแล้ว จ้ะ ความงามเนาะจ้ะ แม่พรสิลองแย่ไข่มดแดงลองเบิ่งมัน มีหางมดแดงอยู่ในต้นม่วง ก็สิเป็นบ่ มันสิลงกระตาให้แม่พรอยู่บ่ จ้ะ เนาะ เก็บให้หมดเลยค่ะ เราสิเก็บให้หมด เอาแต่ยอดข้างบนไว้เนาะจ้ะ เต็มกำอัญญะ อย่างงามเลยแบบนี้ โอ้ได้หลายอยู่เลยพี่น้อง เต็มกระมัง <coughs> เนี่ย ได้หลายเยอะจ้ะ แต่แม่พรก็ บ่ได้เก็บหมดเนาะ ก็ยังหลายต้นอยู่จ้ะ แม่พรเก็บบ่หมดดอก ตามมาเบิ่งก่อนส้มอีกรอบหนึ่ง บนแม่พรบ่เก็บจ้ะ แตกทรงพุ่มยังใหญ่เลยนี่งามเลย ต้นนี้จ้ะ ปงยอดเต็มแล้ว อีกสองอีกสองมือแม่พรสิมาเก็บต้นนี้จ้ะ แม่พรสิโน้มกิ่งลงมา โน้มกิ่งลงมาก็เก็บเลยก็เป็นคล้ายๆโน้มกิ่งลงมาคล้ายๆน้ำพุนะจ๊ะ เนาะโอ้ยงามขนาดเลย แม่พรสะอ่อน สะอ่อนยอดผักหวาน อ่า สำหรับคลิปนี้แม่พรก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า